สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีน วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มกราคมเนอะวันจันทร์นะคะ ยี่สิบสาม นะ ปี หกหก นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับจีน วี ไอ พี เช้าตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด ห้า กับ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ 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 เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า นะคะ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า นะ สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด สี่ สอง สี่ สี่ แปด ห้า แปด สี่ แปด สี่ สอง อีกกรณีหนึ่งก็คือ สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง นะ สอง ห้า เจ็ด จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด แปด สี่ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปจีนบ่าย แปดกับหนึ่ง สี่กับเจ็ด เราจับเลขคู่ให้เด้อ สี่กับแปดนะคะ เพราะว่าเจ็ดเราลงที่เช้าไว้แล้วเนาะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด นะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่เก้าเด้อ หนึ่งสี่เจ็ด หกแปดสี่ สามแปดหนึ่ง หกหนึ่งสี่ นะคะ จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปด สี่หนึ่งหนึ่งสี่ เจ็ดสี่สี่เจ็ด นะ อย่าลืมบ่ายซื้อเช้าด้วยเด้อ แปดสี่เจ็ดนี่มาเหมือนกันเด้อ ต่างกันห้ากับหนึ่งนะคะ ก็หนึ่งห้าเจ็ดเนาะ โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ สวัสดีค่ะ